สถิติหวยย้อนหลัง 10 ปี งวด 1 เมษายน 67 เลขเด็ดมาแรงงวด 1 เมษายน 67 มาแล้วสถิติหวยเลขที่เคยออกในงวด 1 เมษายนย้อนหลัง 10 ปีของสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นแนวทางเลขเด็ดสำหรับหวยงวด 1 เมษายน 2567 พร้อมแล้วไปดูกันได้เลย งวด 1 เมษายน 2566 รางวัลที่ 1 087907 เลขท้าย 2 ตัว 99 เลขหน้า 3 ตัว 914111 เลขท้าย 3 ตัว 290698 งวดวันที่ 1 เมษายน 2565 รางวัลที่ 1 970618 เลขท้าย 2 ตัว 10 เลขหน้า 3 ตัว 391738 เลขท้าย 3 ตัว 578870 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 รางวัลที่ 1 คือ 472270 เลขท้าย 2 ตัวคือ 05 เลขหน้า 3 ตัวคือ 755283 เลขท้าย 3 ตัวคือ 577393 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2563 รางวัลที่ 1 051095 เลขหน้า 3 ตัว 285430 เลขท้าย 3 ตัว 191364 เลขท้าย 2 ตัว 22 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2562 รางวัลที่ 1 109767 เลขท้าย 2 ตัว 52 เลขหน้า 3 ตัว 888959 เลขท้าย 3 ตัว 403975 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2561 รางวัลที่ 1 412073 เลขท้าย 2 ตัว 85 เลขหน้า 3 ตัว 787131 เลขท้าย 3 ตัว 924638 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2560 รางวัลที่ 1 392785 เลขท้าย 2 ตัว 80 เลขหน้า 3 ตัว 057020 เลขท้าย 3 ตัว 500709 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2559 รางวัลที่ 1 066720 เลขท้าย 2 ตัว 92 เลขหน้า 3 ตัว 546390 เลขท้าย 3 ตัว 285852 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2558 รางวัลที่ 1 605704 เลขท้าย 2 ตัว 70 เลขท้าย 3 ตัว 557 558 861 962 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2557 รางวัลที่ 1 028866 เลขท้าย 2 ตัว 95 เลขท้าย 3 ตัว 186 499 835 938 สถิติหวยงวดวันที่ 1 เมษายนย้อนหลัง 10 ปีมีเลขซ้ำคือ 285 สำหรับเลขเด็ดงวด 1 เมษายนสถิติย้อนหลัง 10 ปีก็จบไปแล้ว ใครอยากดูเลขเด็ดอื่นๆ เข้ามาดูได้เลยที่รวมเลขเด็ดจากทั่วไทย